อะไรไม่รู้
คนตูมาตูมา
กูไม่สน
ส่งเสียงเงียบไว้
โอ๊ยโอ๊ย
เมื่อกี้กูฮีกูตายเลย พี่นา
เดิน
พี่นาพี่นาทำอะไร
กูเดินไป
พี่หลงพี่นาไอ้เหี้ย โอ๊ย
โอ้ยเอ้า
โอ้ยหลับเลย
ตายเฉยเลย
กูเปิดไมค์บอกมาก่อนนะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องมาปล่อยปล่อยมันดูโง่อย่างเงี้ยแหละดี
ให้เขา ให้เขา
ทำอะไรของมันวะ
ดีฮะ
มันกลัวเกินเฮ้ยน้องโปรตีนที่ได้เห็นเข้าไป ไม่ได้ช่วย
โปรตีนที่
ไอ้เหี้ย
โอ้
แดกเข้าไปไม่ทำให้ความกลัวกูลดลง
มันเดินเดินผ่านหัว
ไอ้เหี้ยแก ไอ้แก
เฮ้ย
อยากตายแล้ว
ไอ้แก่ที่ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้โหลัก
เสียวนะ
เออมึงคุยมึงเก่า
โอ้น้องหกร้อย
เฮ้ย ไม่รู้อะไรเลย
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เก่าเลยเงียบเงียบเงียบปืนมาปืนมา
ไม่รู้
ไอ้คุ
เงียบเงียบเงียบมีไอ้ปืนไอ้ปืน
พอตาปืน เก่า
เก๋าเหรอ เก๋าเหรอแค่มีปืน
แล้วกูมีนะ
ตาย
อยู่ไหน
เอ่อต้องออกก่อน
โอ้ยเฮีย
อุ้ย
นิดนึง
ล็อกเก็ตแก๊งล็อกเก็ต
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเลื่อยออกแล้วเอาเงินใส่ง่ายกว่าเอาเลื่อยออกดีกว่า
ไม่แล้วใครใครจะถือเลื่อยอ่ะ
อ่า โอ๊ย
ล็อกเก็ต
เอ้ยเอ้ยเอาตายหมดเลยโอ้ย
ได้ห้า
skeleton ระเบิด
ไอ้โดมหลัง
เมื่อกี้
กูนึกแล้วเชียวกูนึกแล้วว่ามึงต้องทุบไปเหี้ย
ไอ้ปานไอ้ปาน
อ้าวแล้วมันแล้วมัน
กูนึก
ไอ้ปาน
แล้วมันทำไงอ่ะ
แล้ว
วิเพชรก่อนใหญ่
ไปเป็ดไป เป็ดช่วยด้วยช่วยเป็ดด้วย
เอี้ยน้องตามกูมาไอ้ปานน้องตามกูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเป็ดให้เป็ดมันออกไปก่อน อุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยกูตายกูตาย
กูเข้าใจเป็ดมันน่ารัก
นี่นี่ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ย
มีทางของแพงของแพงมีการมี
โอ้
และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง KanomGrubs ไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีไลฟ์เกมบนแอปสีม่วงด้วยนะ ถ้าว่างๆวันไหนเห็นผมไลฟ์ก็ไปนั่งดูกันได้นะครับ มานั่งคุยเล่นหรือว่าให้กำลังใจก็ยังดีนะ ขอบคุณมากๆนะครับ